เราได้รับเกียรตินะคะจากพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยนะคะท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจะมาพูดคุยถึงข้อกฎหมายรวมถึงการเฝ้าระวังอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านรองครับ
ครับ สวัสดีครับคุณชนรงค์คุณวิรัตครับ
ครับ
ค่ะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ทางตำรวจนครบาลเองได้วางกรอบเรื่องของมาตรการป้องกันอุบัติเหตุไว้ยังไงบ้างคะในปีนี้ค่ะท่านคะ
ครับ ครับ คงจะไม่ใช่แค่ตำรวจนครบาลอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
คงจะเป็นตำรวจทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้นะครับท่านผบตรท่านสั่งให้ตำรวจทั่วประเทศกว่า แปดหมื่น นายนะครับ ให้ทำหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกการจราจรช่วงสงกรานต์และที่สำคัญก็คือเอ่อนอกจากอำนวยความสะดวกแล้ว จะต้องมีมาตรการในการป้องกันอุบัติเหตุ และมีมาตรการในการบังคับใช้กฎหมายด้วยครับ
ค่ะ ก็เป็นแผนที่วางไว้ตั้งแต่ก่อนแล้วก็หลังเพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นประชาชนเนี่ยเตรียมเดินทางกลับแล้วสิบห้าสำหรับใครที่ไม่ได้หยุดต่อแล้วก็เรื่องของการเช็ครถหรือว่า จุดตรวจต่างๆเนี่ยกำลังตอนนี้เราเพียงพอไหมคะ
ท่านผบตรท่านสั่งกำลังทั้งหมดกว่า แปดหมื่น นายนะครับให้มีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดจุดให้บริการประชาชนจำนวนทั้งสิ้น
อืม
สามพันเจ็ดร้อยสิบสาม จุดทั่วประเทศนะครับในการดูแลพี่น้องประชาชนในการเดินทางไปและกลับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับและในปีนี้นะครับ
ค่ะ
คุณเฉลิมคุณวิรัตครับ
ค่ะ
ท่านผบตรเนี่ยท่านนำเทคโนโลยีมาใช้ในการอำนวยความสะดวกการจราจรในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดเพื่อให้การทำงานของตำรวจมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับลดความซ้ำซ้อนและก็ ให้พี่น้องประชาชนได้ สามารถเดินทางได้อย่างรวดเร็วนะครับท่านนำระบบ ที พี ซี ซี
ครับ
นะครับหรือที่เราเรียกว่า Traffic Police Checkpoint Control
ครับ
นะครับมา ใช้ในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับทำให้ที่ตำรวจทำงานง่ายขึ้นนะครับไม่มีความซ้ำซ้อนและที่สำคัญคือโปร่งใส
ค่ะ
นะครับผู้บัญชาสามารถตรวจสอบได้และพี่น้องประชาชนสามารถตรวจสอบได้เช่นเดียวกันครับ
อืม
ครับ
ค่ะในส่วนของการคุมเรื่องของกฎหมายมีเรื่องไหนบ้างคะที่ประชาชนยังต้องแบบตระหนักในการเดินทางบางคนบอกว่าโอ้ยไม่เป็นไรหรอกผ่านกล้องไปเนี่ยไม่มีหรอกใบทรงใบสั่งหรือว่าขับยังไงก็ได้ความเร็วไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้เราอยากเน้นย้ำเรื่องของข้อกฎหมายอะไรเพิ่มเติมไหมคะท่านคะ
ก็ในปีนี้ก็เช่นเดียวกับทุกปีนะครับข้อหาหลักสิบข้อหานะครับที่เราเรียกว่าสิบรถขม นะครับไม่ว่าจะเป็นการขับรถความเร็วเกินกำหนดนะครับขับรถย้อนสอนขับรถฝ่าฝืนสัญญาณเครื่องหมายจราจรหรือสัญญาณจราจรไม่คาดเข็มขัดนิรภัยไม่มีใบขับขี่แซงในที่คับขันเมาและขับสวมหมวกกันน็อก
อืม
นะครับแล้วก็ใช้มือถือระหว่างที่ขับขี่รถนะครับซึ่งสิบข้อหานี้นะครับโดยเฉพาะข้อหาขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด
ค่ะ
นะครับและ การขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตขับขี่ ขับรถ ในขณะที่มึนเมานะครับและไม่สวมหมวกนิรภัย ไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยจะเป็นความผิดหลักนะครับที่จะต้องมีการดำเนินคดีและที่สำคัญครับกรณีที่เกิดอุบัติเหตุนะครับท่านรองดำรงศักดิ์กิติประภัสร์นะครับท่านรองผบตรเนี่ยท่านเน้นย้ำเลยครับว่า ผู้ขับขี่ทุกรายจะต้องมีการตรวจวัดแอลกอฮอล์
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ถ้ามีแอลกอฮอล์เกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดจะต้องถูกดำเนินคดีในข้อหาเมาและขับอีกส่วนหนึ่งด้วยครับ
อืม
ครับท่านรองครับอยากจะอยากจะให้เตือนย้ำนิดนึงครับเกี่ยวกับเรื่องการตรวจจับแบบใช้กล้องถ่ายภาพปัจจุบันนี้ยังใช้อยู่ไหมครับท่านรองครับ
ครับคุณชัยณรงค์ครับเรายังใช้อยู่เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
การใช้เทคโนโลยีมา ในการบังคับใช้กฎหมายนะครับเป็นนโยบายสำคัญนะครับก็ให้ทุกคนนะครับที่กระทำผิด นะครับถูกดำเนินคดีโดยที่ เท่าเทียมกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่มีการสามารถเลือกเลยครับว่าใครใครจะเป็นรถหรูรถอะไรอย่างไรถ้าทำผิดกฎหมายความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดกล้องจะตรวจจับแล้วก็ส่งใบขับขี่ไปที่บ้านทันทีครับ
ค่ะ
อืม
ทุกๆปีนะคะก็จะเห็นบรรยากาศการ
ใช่ครับ
ร่วมมือกันของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่ทำงานร่วมกันแล้วจุดบริการแต่ละภาคแต่ละภูมิภาคเนี่ยประชาชนสามารถเช็คได้ว่าจุดนี้อยู่ตรงไหนอะไรยังไงสามารถมีช่องทางที่จะให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลตรงนี้ไหมคะท่านคะ
ครับก็สามารถเช็คที่ได้เช็คที่เว็บไซต์ของสารนิเทศนะครับแล้วก็เว็บไซต์ของกองบังคับการตำรวจทางหลวงนะครับจะพบ
ค่ะ
สถานที่ตั้งจุดบริการ
อืม
พี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ
จุดพักรถนะครับที่ ใกล้จุดบริการของที่ตำรวจและก็ฝ่ายปกครองต่างๆนะครับสามารถที่จะตรวจสอบได้ครับ
ค่ะแล้วก็ตั้งแต่ช่วงการเดินทางตั้งแต่วันหยุดยาวมาเนี่ยก็เห็นภาพบรรยากาศของเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอย่างเข้มแข็งนะพี่โต้งเนาะก็ส่งกำลังใจให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับผม
ในในช่วงท้ายนี้อยากจะให้ท่านฝากหน่อยค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับในวันนี้แล้วก็หลายๆคนแพลนว่าไปเที่ยวที่อื่นแล้วก็ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้อยากให้ท่านฝากถึงพี่น้องประชาชนในการเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ด้วยค่ะ
ครับก็ในปีนี้นะครับทางสำนักงานแห่งชาติเน้นย้ำนะครับ การอำนวยความสะดวกการจราจรให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เดินทางกลับบ้านนะครับไปกราบไหว้คุณพ่อคุณแม่นะครับไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับตามประเพณีและที่สำคัญก็คือกลับมาทำงานที่กรุงเทพได้อย่างปกติสุข ได้อย่างปลอดภัยนะครับตามคอนเซ็ปต์สงกรานต์สุขใจขับขี่ปลอดภัยห่างไกลโควิดนะครับ
ค่ะ
ครับ
อย่าลืมว่าเราสามารถที่จะสรงน้ำพระรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เดินทางข้ามจังหวัดได้นะครับแต่ที่สำคัญก็คือ อย่าเมาแล้วขับ
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็อย่าขับรถไปสาดน้ำไปเล่นน้ำไปอันนี้นะครับเป็นบ่อเกิดของอันตรายนะครับ
อืม
ตำรวจทุกนายพร้อมที่จะนำพาท่านกลับสู่บ้านอย่างปลอดภัยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายจริงๆอยากให้ท่านฝากเบอร์สายด่วนนิดนึงได้ไหมคะสายด่วนที่สามารถโทรกริ้งถึงเลยแล้วก็มีคู่สายที่รอรับสายสำหรับการแจ้งข้อมูลในกรณีฉุกเฉินค่ะ
อ๋อ
ครับในส่วนของตำรวจนะครับก็จะมีสองสายหลักครับในเขตกรุงเทพก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับกองบังคับการตำรวจจราจรเข้าเว็บไซต์
ค่ะ
M Help Me นะครับหรือ Traffic Police นะครับสามารถที่จะแจ้งข้อมูลข่าวสารรับข้อมูลข่าวสารได้นะครับในขณะเดียวกันครับในเขตภูมิภาคและต่างจังหวัดนะครับ
ครับ
สามารถโทรที่หนึ่งหนึ่งเก้าสามกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ครับ
นะครับแล้วก็เข้าเว็บไซต์ highway police dot com นะครับหรือ highway police dot go dot th นะครับก็จะเป็นเว็บไซต์ที่สามารถสอบถามข้อมูลนะครับเส้นทางลัดเส้นทางเลี่ยงโดยเฉพาะ reversible lane ในช่วงขากลับ สิบสี่ถึงสิบเก้า เรามี reversible lane สิบเก้า จุด นะครับ
ค่ะ
ครับ
สิบเก้า เส้นทางที่จะนำพาพี่น้องกลับมากรุงเทพอย่างรวดเร็วและปลอดภัยนะครับ ในสองสายทั้งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดและหนึ่งหนึ่งเก้าสามจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอย อำนวยความสะดวกนะครับตอบคำถามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะท่านคะ
ครับ ครับผม
ขอส่งกำลังแรงใจให้เจ้าหน้าที่ทุกนายนะคะได้ทำงานและที่สำคัญปลอดภัยห่างไกลเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็โควิด
ครับ
สิบเก้า ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับท่านรองครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ท่านรองนะคะพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยนะคะ ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและท่านยังเป็นคณะทำงานศูนย์จราจรสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยค่ะ
ครับ